ผู้แอบอ้างมักพยายามเหยียบย่ำความจริง
ก็สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง @NooknanChanel นะครับ อ่าสำหรับ อี พี นี้เรามาเล่นเกม rov อีกรอบหนึ่งครับผม เดี๋ยว อือหือ ตอนแรกว่าจะเล่น เทวนัทนะครับ แต่ทำไม carry เยอะจังเลย <laughs> ตั้งใจจะเล่นเทวนัท อืมเดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ อืมดูแล้ว carry อืมสามคนเลยเหรอ อ่ะ
ความกล้าคือความเชื่อเดียวของข้า
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเล่น Biron แล้วกันนะครับ เพราะว่าโอ้โห carry สามคนนะ มีแวนกับเทียรี่นะครับสามเอ้ยสองคน ตัว carry อุตส่าห์ว่าจะเล่นไอ้เทวนัทนะครับ ได้มาเล่น Biron เลนของสเลเยอร์ ดาร์คสเลเยอร์นะครับ มาเล่น Biron ก็ได้นะ แล้วเรามาเจออะไรเนี่ย อื้อหือของเขา
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ไปครับ ไปฟาร์มก่อนแล้วกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แผนการง่ายๆตรงไปตรงมา
ค่อยฟาร์มไปก่อน
ที่ภาพที่สุด ข้าหมายถึงลงมือทำซะ
แรงจังเลยอ่ะ แรงจังเลย
ทำตัว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใจเย็นๆเพื่อน จะรอเลยอ่ะ
ทำตัวที่ขาด หนีไปไหน
โอ้โหเกมก็จะล่อเราซะแล้ว
แม้ข้าจะทำอะไรโง่ๆแต่ข้าก็ไม่อยากอยู่เฉยๆเพราะการเป็นคนโง่ก็ดีกว่าเป็นคนขี้ขลาด
ใจเย็น
ทำตัวที่ขาด ปล่อยให้พายุนำทาง
อ่า
Blood.
คือสุดยอดทหารรับจ้าง
เรียนเราเหรอ
คิดจะหนีไปไหน
ถามหน่อยแล้วกันนะครับ มา
แผนการง่ายๆตรงไปตรงมาถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุดข้าหมาย ลงมือทำซะ
วิ่งมากะจะมาล่อเราเลย
An enemy has been defeated.
ไอ้พานี่ไหม
Dragon and Slayer
ดี
have appeared.
ออกมาดิ
ให้พายุนำทาง แม้ข้าจะทำอะไรโง่ๆ
ล่อก่อนล่อก่อน
แต่ข้าก็ไม่อยากอยู่เฉย
ล่อให้มาก่อน
เพราะการเป็นคนโง่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล่อก่อนล่อก่อน
ความเชื่อของคนหมู่มากอาจไม่ความจริงเสมอไป ไปไหน ทาง
อืมยิงได้เฉย บัตเตอร์ไฟมา จะลุม เอาเปรียบเกินสองคน มาเข้ามา
เรื่องที่น่ารังเกียจที่จะคุ้นเคยกับสิ่งที่
Dragon has been defeated.
มาดิ
เข้ามา
จะเอาเปรียบผมเกินคุณ
ตัวที่
มาดิ
Defeated an enemy.
มาดิครับ กลัวที่ไหนล่ะ
ตัวที่ขาด เรื่องที่น่ารังเกียจที่จะคุ้นเคยกับสิ่งที่
มาดิครับ
An ally has been defeated.
ขอเนี่ยก่อนนี่
An ally has been defeated.
ตามตามไปก่อนครับป้อมยังไม่ให้ตีเลย
An enemy has been defeated.
มีอะไรเข้าตัว ตัวที่ขาด สายฟ้านี่ไหม
โอ้โหได้เฉย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
อะไรวะเนี่ย
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
พลาดอย่างแรงเลย กะจะเล่นเขาเจอป้อม <laughs>
จะเจอความล้มเหลว
ลุยเพราะป้อม
ข้าก็จะเดินหน้าต่อไป ตัวที่ขาด
ออกไม่ทันนะเมื่อกี้นี่
An enemy has been defeated.
จะหนีไปไหน
มา
การยอมแพ้เท่ากับ
An ally has been defeated.
ขอขอขอหน่อยนะ
จะหนีไปไหน
หนีไปไหนเล่า ไม่มีใครหนีเลย
Ultimate.
อ่ะมา ไปดูเลนกลางหน่อย
เรื่องที่น่ารังเกียจที่จะคุ้นเคยกับสิ่งที่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำไมล่ะ แล้วไปแต่เลนของแครี่หมดเลย
การยอมแพ้เท่ากับ
An ally has been defeated.
ข้าทำสิ่งที่ถูกต้อง จงพ้นไปกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะหนีไปไหน
อุ้ยหนีไปไหน
You have defeated an enemy.
หนีไปไหนเล่า หนีไหน หนีไปไหนเล่าไม่พ้นหรอก ไฟล์มา
Onslaught.
อานี่ไป
เอาป้อมอีกแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อะไรก็โง่แต่ข้าก็
Your team has destroyed a tower.
ก็ดีกว่าเป็นคนขี้ขลาด
มาดิ โอ้โหสองตัวสามตัวสี่ตัว
เรื่องที่น่ารังเกียจที่จะคุ้นเคยกับสิ่งที่ผิด ตัวที่ขาดข้าทำ
You have defeated an enemy.
อุ้ยอุ้ย
Ultimate.
อุ้ยกลัวที่ไหนตีคลิปกลัวที่ไหน
Bloodbath.
<laughs>
ความเชื่อของคนหมู่มากหาใช่ความจริงเสมอไป
อีกแล้ว
ไม่มีอะไรจะเสีย
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
มาดิ
ตัวที่ขาด ไอ้
กลัวที่ไหนเล่ามาดิมาดิ
Ultimate. An ally has been defeated. Dominating.
มาบัตก็ไม่กลัวนะ ไฟก็มาดิมา
Your team has destroyed a tower.
มีนาคอส จะไปงั้นละ
Onslaught.
มาแครี่
Legendary.
โหดเกิน
แครี่มา
步行对我而言，比起逆风的转弯，更像是命运的征途。
แครี่แครี่แครี่มา
Dragon and Slayer have evolved.
อย่าอยู่อย่าอยู่แต่ในป้อมดิมา มา
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขออยู่แต่ในป้อม
Your team has destroyed a tower.
การยอมแพ้
Legendary!
มาบัตรไปมา
Bloodbath!
มาดิ กลัวที่ไหนเรากลัวที่ไหนเรา
Your team has destroyed a tower.
กลัวที่ไหน เราบัตเตอร์ไฟอะกลัวที่ไหนเรา มาตีป้อมดีกว่ามา
Onslaught!
ป้อมดีกว่า
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ป้อมดีกว่าตีป้อมดีกว่า
Legendary!
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
อ่ะกลัวที่ไหนเรา
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
บัตเตอร์ไฟเอากลัวที่ไหนล่ะ
Double kill!
มา
Bloodbath! Legendary! Double kill!
กลัวที่ไหนล่ะอ่าเรียบร้อยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ